การรับชมในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะทำให้ทุกคนได้อัปเดตข้อมูลก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Kia Picanto สองพันยี่สิบหก รถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กที่มาพร้อมความสดใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Kia Picanto ถือเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของค่ายเกาหลีใต้ที่ได้รับความสนใจในตลาดโลกมาโดยตลอด และในโฉมปี สองพันยี่สิบหก นี้เกียได้ปรับเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายในเพื่อสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Kia Picanto สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเอกลักษณ์ความกระทัดรัดและความคล่องตัว แต่เสริมเส้นสายที่ดูทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าทรง Tiger Nose ที่ปรับให้ดูเล็กลงแต่เฉียบคมกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มมิติความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดทรงแนวนอนเชื่อมต่อกันทำให้ตัวรถดูกว้างและมั่นคง ล้ออัลลอยขนาด สิบห้าถึงสิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียม และตัวถังมีสีสันสดใสหลายเฉดเพื่อเอาใจกลุ่มวัยรุ่นและคนเมืองที่ชอบความแตกต่าง ภายในห้องโดยสารของ Kia Picanto สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการยกระดับให้ดูทันสมัยและมีความสะดวกสบายมากขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์ระบบเครื่องเสียงได้รับการปรับปรุงเพื่อคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระของผู้โดยสารได้ดีขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้ทั้งผ้าคุณภาพสูงและหนังสังเคราะห์ในรุ่นท็อป เพิ่มบรรยากาศหรูหราแม้จะเป็นรถขนาดเล็กกำลังจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Kia Picanto สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบ และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบที่พัฒนาใหม่ให้มีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งยังประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง รองรับทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองนุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัดและความคล่องตัว ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีเสถียรภาพมากขึ้น การเข้าโค้งมั่นใจและการซับแรงกระแทกที่นุ่มนวลกว่าเดิม ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เกียให้ความสำคัญ Picanto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และกล้องมองหลังที่คมชัดเพื่อความสะดวกในการจอดรถในพื้นที่แคบ ทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันเพิ่มความมั่นใจให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง Picanto รุ่นใหม่นี้ยังใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นระบบเชื่อมต่อบลูทูธที่เสถียรยิ่งขึ้นช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่รองรับการชาร์จเร็ว และระบบไร้กุญแจ Smart Key พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง สำหรับตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย Kia Picanto สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับคนที่มองหารถยนต์ขนาดเล็ก ราคาเข้าถึงง่ายแต่ได้คุณภาพเกินคาดจุดเด่นอยู่ที่ความคล่องตัวในเมืองใหญ่ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำและดีไซน์ที่สดใหม่แตกต่างจากคู่แข่งใน segment เดียวกัน สรุปแล้ว Kia Picanto สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถยนต์ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่า ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบถ้วนในขนาดกระทัดรัด ดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะพอเหมาะกับการใช้งานจริง และยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือต้องการรถสำหรับใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ก่อนจะจบการรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่รุ่นล่าสุดจากทั่วโลก เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับรถยนต์ที่น่าสนใจทั้งสเปค ฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ